กล่องเก็บของด้านท้ายรถเนี่ยตัวนี้จะเป็นกล่อง standard ก็จะใช้เก็บอุปกรณ์สำหรับพวกโต๊ะเก้าอี้สนามหรืออุปกรณ์แคมปิ้งของเราต่างๆแล้วแต่การจัดวางของลูกค้ากุญแจที่ใช้ไขจะเป็นลักษณะตัวสีดำนะครับก็จะมีแผ่นป้ายบอกไว้ให้ว่าตัวนี้เป็นกุญแจสำหรับอะไรนะครับแล้วก็เราใช้งานเราก็ใช้เวลาไขนะครับตัวกุญแจเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับเวลาไขออกมาปั๊บหมุนมาทางซ้ายนะครับตัวกุญแจก็จะเด้งกลับนะครับลักษณะนี้นะครับกุญแจพอมันเด้งกลับเสร็จแล้วนะเราดึงกุญแจออกได้เวลาเราใช้งานมันจะไม่หมุนล็อกไขตัวนี้ แล้วก็หมุนมาให้อยู่ในแนวนี้นะครับหมุนมาให้อยู่ในแนวนี้แล้วก็เปิดกล่อง เวลาปิดล็อกนะครับหมุนกลับไปหนึ่งรอบนะครับให้มันอยู่แนวขวางตัวเขี้ยวมันก็จะไปดันล็อกนะครับ เสร็จแล้วกุญแจหมุนกลับไปให้อยู่ในแนวตรงนะครับแล้วก็ล็อก หมุนกลับไปให้อยู่ในแนวตรงล็อกนะครับ กล่องต่างๆที่อยู่ในรถ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันการใช้งานแบบเดียวกันทั้งหมดครับ